พูดคุยกับท่านท่านนี้ครับพี่อาทิตย์จันทร์สว่างนะครับผู้อำนวยการสายงานวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีอยู่กับเราครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณเฉลิมชัย สวัสดีคุณมนด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
แล้วก็นักลงทุนทางบ้านด้วยครับ
ครับผมเชื่อว่าพี่อาทิตย์มี
ค่ะ
คำอยากจะพูดเยอะเลยนะฮะเมื่อวานต่อเนื่องมาวันนี้นะฮะมันเกิดอะไรขึ้นกับตลาดหุ้นไทยจะวางเกมอย่างไรดีฮะ
<laughs>
ครับก็ต้องบอกว่าภาพรวมการลงทุนของเมื่อวานเนี่ยก็ผันผวนแล้วก็ร่วงลงค่อนข้างรุนแรง อันนี้เกินคาดนะ
อืม
คุณแสบแล้วก็คุณมนฮะ
อืม
ค่ะ
ถือว่า 30 จุดเนี่ยเป็นอะไรที่เกินคาดมากๆนะครับคือจริงๆเราประเมินกันว่ามันน่าจะลงไปปิดแก็ป
อืม
อืม
แนวรับที่บริเวณสัก 1576 อะไรตรงนั้นนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย
อืม
นะครับ มันหนักกว่าที่คิด ทีเนี้ยก็ไล่หาคำตอบกันแหละนะผมว่าทุกคนไล่หาคำตอบกันนะครับ ซึ่ง ในระหว่างเทรดในระหว่างที่มันปรับตัวลดลงเนี่ยก็ มีการหาเหตุมาหาผลหาผลมาหาเหตุอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
อืม
ค่ะ
อย่างเช่นการประชุมฉุกเฉินของคณะกรรมการนโยบายการเงินของเฟด นะครับรวมไปถึงความผันผวนของเครดิตสวิสทั้งราคาหุ้นที่ปรับตัวลดลงมาหนักๆซึ่งเมื่อวานที่ผมก็ได้คุยกับคุณแสบด้วยช่วงหนึ่งนะครับในเรื่องของ
ครับ
ค่ะ
CDS
อืม
ของเครดิตสวิสที่มันมีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับอันนี้ก็สร้างความกังวล
ครับ
ให้กับตลาดเอ๊ะมันจะลุกลามไปยังภาคการเงินหรือเปล่า ถ้ามันลุกลามไปยังภาคการเงินเนี่ยมันจะทำให้ มันเกิดการเสียความเชื่อมั่น ถ้าภาคการเงินขาดความเชื่อมั่นเนี่ยโอ้โหมันจะเกิดการ panic ของประชาชนถูกไหมฮะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่นักลงทุนเนี่ยมีการวิตกกังวลกันนะครับแต่เอาเข้าจริงๆแล้วเมื่อวานเนี่ยปรากฏว่าหุ้นไทยเนี่ยมันลงหนักกว่าชาวบ้านไง
อืม
นะครับถ้ามันเป็นเรื่องสองเรื่องนี้ต่างประเทศมันต้องลงแรงนะฮะแต่ปรากฏว่าหุ้นไทยเนี่ยลง 2% ชาวบ้านลงแค่1นะครับแสดงว่ามันไม่ใช่เรื่องต่างประเทศแล้วนะฮะมันจะต้องเป็นเรื่องในประเทศนี่แหละนะครับ
อืม
ทีนี้เราก็ไปดูในประเทศมีประเด็นอะไรหรือเปล่าการเมืองหรือเปล่าก็ไม่ใช่นะครับ
อืม
ไล่ไปไล่มาไปเห็นว่ายอดขายสุทธิที่ออกมาเมื่อวานมาจากแค่2โบรกเท่านั้นเอง
ค่ะ
นะครับก็คือ2โบรกในโบรกละ 6,000 ล้านรวมกันแล้ว 13,000 พอดี
นั่นแหละ
ค่ะ
นะครับ2 โบรกนั้นนะครับผมว่าวันนี้นักลงทุนเองก็คงจะพอรู้กันแล้วแหละว่าโบรกไหนที่ขายออกมานะครับทีเนี้ยส่วนเหตุผลในการขายเนี่ยอันนี้ผมไม่อาจจะไปก้าวล่วงได้นะครับว่า
ตัวดีเลยครับครับ
ค่ะ
ขายเพราะอะไรแต่คิดว่าน่าจะเป็นเหตุผลเฉพาะตัวอาจจะมีการไถ่ถอนหรือว่ามีการ redeem อะไรบางอย่างของกองทุนที่เกิดขึ้นนะครับอันนี้ถือว่าเป็นปัจจัยลบเฉพาะตัวเพราะฉะนั้นไม่ใช่ภาพ macro ถ้าการลง
อืม
31 จุดไม่ใช่ภาพ macro วันนี้มันมีโอกาสเกิด technical rebound ขึ้นมาได้อยู่แล้วถูกไหมฮะ นะครับแต่ทีเนี้ยคำว่า
อืม
technical rebound ในวันนี้เนี่ยเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะครับมันจะมีคำถามต่อมาว่าถ้าเด้งวันนี้ฟื้นตัววันนี้ จุดตรงไหนที่เด้งแล้วเราสบายใจ นะครับก็คือเด้งเพื่อไปต่อนะครับกับอันนึงคือเด้งเพื่อลง มันมีอยู่2คำถามนะฮะคือเด้งเพื่อไปต่อเนี่ยควรจะต้องบวกขึ้นไปถึงระดับไหน กับถ้ายืนไม่ได้เนี่ยคือเด้งเพื่อลงเนี่ยครับเราต้องดูเลเวลตรงไหนนะครับผมขออนุญาตแชร์สไลด์แล้วกัน
เชิญครับดีเลย
นะครับ
ค่ะ
ครับครับ
จะได้เห็นไปพร้อมๆกันนะครับ
เห็นภาพดีครับ
ไปยังครับ
กำลังมาครับเดี๋ยวสักครู่มาแล้วครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาวันนี้ถ้าเรามองนะฮะเรามองตรงนี้ นะครับบริเวณตรงนี้นะครับเด้งเนี่ยคือควรจะเด้งขึ้นมายืนแนวตรงนี้ให้ได้ครับคุณจิมแสบครับคุณมนคุณแสบครับ
ค่ะ
ก็คือ1576ก็คือแนวแก็บนั่นแหละนะครับซึ่งเป็นแนวต้านเดิมของเขาอะนะครับ ถ้าเด้งขึ้นมาตรงเนี้ย โทษที
กลับ
เอ๊ะมันยังไง
อืม
<laughs> กลับมาได้โอเคกลับ
กลับมาค่ะ
นะครับ คือเด้งขึ้นมาเนี่ยตอนนี้1575ใช่ไหมจุด9นะครับเนี้ยภาพโดยรวมถือว่าโอเคแล้วแหละนะครับแต่ว่าในระหว่างวันนี้อยากให้ยืนตรงนี้ให้ได้ด้วยครับ
อืม
1576หรือถ้าจะให้ดีเลยนะ1580นะครับ ถ้ายืนไม่ได้นะครับมันกำลังจะบอกว่าเด้งครั้งนี้ไม่มีแรงสู้นะครับไม่มีแรงฮึด นะครับก็คือเด้งขึ้นไปคือเป็นลักษณะการ throwback ขาลงเวลาขึ้นหุ้นขาขึ้นถูกไหมฮะเบรกแนวต้านขึ้นไปเสร็จ
อืม
มันจะอ่อนตัวลงมาเพื่อทดสอบแนวต้านของมันถูกไหมฮะเขาเรียกว่า throwback ถูกไหมอันนี้ก็เป็นภาพกลับกันแต่เป็นขาลงเนี่ย
กลับ
นะฮะลงทะลุแล้วนะครับ เด้งขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะต้องผ่านในแนวรับเดิมที่คุณหลุดลงมานะให้ได้
อืม
นะครับมันถึงจะเป็นภาพ confirm ว่าการเด้งเพื่อฟื้นแต่ถ้าคุณเด้งขึ้นไปชนแนวรับที่คุณหลุดลงมาแล้วเนี่ยไม่ผ่านอันนี้เขาเรียกว่า throwback ขาลง
อืม
นะครับอันนี้มันจะลงต่อ
อืมครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้สำคัญมากเลยก็คือเด้งของวันนี้นะครับควรจะต้องยืน1576ให้ได้
อืม
ยืน1576ให้ได้ถ้ายืนไม่ได้ทำยังไงนะครับถ้ายืนไม่ได้เนี่ยนะครับหุ้นอะไรที่มีของอยู่ก็อาจจะต้องขาย cut loss
อืม
นะครับขาย cut loss โดยเฉพาะหุ้นที่พื้นฐานไม่ดีนะอาจจะ
อืม
ค่ะ
ต้องขาย cut loss ออกไปหรือคนที่ได้ทุนต่ำเมื่อวานนี้ ได้มา1558แล้วโอ้โหโชคดีมากนะครับวันนี้โอ้ฉันจะวางขายทำกำไรละนะครับก็อาศัยบริเวณตรงนี้แหละครับเป็นจุดในการวางขายทำกำไรก็ได้ นะครับแต่อีกตรงกันข้ามหนึ่งถ้าหากว่ายืนได้ล่ะนะครับยืนได้เนี่ยผมว่า โมเมนตัมมันมาละนะครับโมเมนตัมมันมาละนะครับ step ถัดไปที่เขาจะต้องขึ้นไป test คือ 1,600 นะครับ 1,600 ซึ่งผมก็ยังให้น้ำหนักฝั่งบวกนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้เป็นปัจจัยลบเฉพาะตัวถูกไหมฮะแล้วพื้นฐานโดยรวมเนี่ย ตลาดหุ้นทั่วโลกเองก็ได้ price in กับปัจจัยลบในเรื่องของเศรษฐกิจชะลอตัวในเรื่องของดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ยไปเยอะพอสมควรแล้วพรุ่งนี้เราจะมีการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อซึ่งเงินเฟ้อบ้านเราเนี่ยนะครับน่าจะมีการชะลอตัวลงมานะครับก็น่าจะหนุนแรงเก็งกำไรในหุ้นของบ้านเราเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับผมก็ยังมองภาพบวกว่า
อืม
SET Index ในระยะ ช่วงกลางสัปดาห์เนี่ยยังมีโอกาสขึ้นไปลุ้น 1,600 นะครับ
ค่ะ
ก็
อืม
ถ้าใคร รับความเสี่ยงได้หน่อยผมว่าถือต่อได้ครับ
ครับผมอ้าวนะฮะเห็นภาพของกลยุทธ์เลยนะครับก็วันนี้ขอให้ยืนให้ได้ก่อน
อืม
1,576 นะฮะ
76 ค่ะ
ใช่ครับ
คือถ้ายืนได้ก็สบายจิตสบายใจโอกาสไต่ไปที่ 1,600 ก็มีหน่อยนะฮะแต่ถ้ายืนไม่ได้สัก2-3
ค่ะ
วันนะฮะก็
อืม
เตรียมตัวโบกมือกันใช่ไหมพี่อาทิตย์
ครับผม
<laughs>
ครับครับทีนี้หุ้นที่น่าสนใจ <laughs> ตัวไหนดีพี่พอมีบ้างไหมฮะ
กลุ่มไหนตัวไหนดีคะ
ผมตามน้ำนะคุณแสบครับวันนี้ผม
ค่ะ
อ๋อ
ตามน้ำคือปตท.สผ.นั่นแหละ
ค่ะ
นะครับ ผมว่าน่าสนใจนะครับในเชิงของผลกำไรเองก็ดีคืออย่างนี้นะครับ Q3 เนี่ยมันเป็น
อ๋อ ค่ะ
Q ที่ กลุ่มปตท.กำไรแย่นะ
อือฮึ
ถ้าเท่าที่ประเมินดูนะฮะโดยเฉพาะโรงกลั่นเนี่ยบางตัวเสี่ยงขาดทุนเลยนะ
ค่ะ อืม
ฮะเท่าที่พี่สตีฟทำการ preview มาใน SPRC เนี่ยขาดทุนนะประมาณสัก
ค่ะ
อืม
3,000 กว่าล้าน นะฮะนี่โรงกลั่นนะเพราะว่ามันโดนหลายหลายหลายเด้งเนาะหนึ่งก็คือค่าการกลั่นก็ลง
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
นะจาก20กว่าเหรียญเหลือประมาณไม่ถึงเหรียญ นะครับ Stock loss ก็โดนน้ำมันลงถูกไหมฮะจาก100เหรียญลงมาเหลือ80อันนี้โดนเต็มๆนะครับแถม SPRC เนี่ยไม่มี hedging เลย นะฮะเวลาลงก็ลงโดนเต็มนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือค่าเงินบาท
อืม
อ่อนค่าอีกนะครับปรากฏว่ากลุ่มโรงกลั่นเนี่ยมีหนี้เป็น US ดอลลาร์ซะเยอะเลย นะครับก็เลยโดนไป3เด้งนะครับแต่สผ.เนี่ยถามว่าเฮ้ยมันจะแย่เหมือนกลุ่มโรงกลั่นไหมในมุมของผมเนี่ยผมว่าไม่ได้แย่นะครับคือสผ.เนี่ยอาจจะถูกกดดันในเรื่องของราคานะครับแต่ว่าปริมาณขายเขาขึ้นนะครับปริมาณขายเขาเนี่ยขึ้นแล้วที่สำคัญเนี่ยเขาในมุมของราคาเขามีการ hedging ไว้ด้วยคุณแสงคุณมน
อือฮึ
นะครับเขาไป hedge บนเบรนท์นะอยู่ที่102เหรียญ นะ102เหรียญตัวเลขนี้นะฮะ100เหรียญก็ได้เอากลมๆนั่นหมายความว่าถ้าราคาน้ำมันดิบเบรนท์เนี่ยต่ำกว่า100เหรียญเนี่ย
ค่ะ
เขาเป็น gain นะ ถูกไหมฮะเขาจะมี
อืม
gain เข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเชิงของผลประกอบการของปตท.สผ. Q3 เนี่ยนะครับผมว่ายัง maintain ได้ใกล้เคียงกับ Q2 นะครับไม่ได้แย่เหมือนพวกโรงกลั่นโรงกลั่นนี่แย่โรงกลั่นนี่ถ้าเด้งขึ้นมาเนี่ยนะครับผมถือเป็นโอกาสในการขายเลยนะ เด้งเพื่อขายนะสำหรับโรงกลั่นนะ
อืม
เพราะงบมันจะไม่ดี นะครับงบมันจะแย่มากในไตรมาสที่3นะครับสผ.เนี่ยผมว่าน่าสนใจนะครับแล้วราคาน้ำมันดิบเป็น มีลุ้นในเรื่องของ OPEC Plus ที่จะประชุมกันในวันพรุ่งนี้ด้วยซึ่งตลาดเนี่ยนะครับมีการคาดการณ์มีอยู่2ตัวเลขตัวเลขแรกก็คือ 500,000 คือเอาบอกก่อน อีกตัวเลขหนึ่งคือ1ล้าน นะครับแต่เราเห็นราคาน้ำมันดิบตอนนี้เหมือนกับมันตอบรับตัวเลข1ล้านไปแล้ว
อืม
นะฮะ1ล้านไปแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านจะต้องลุ้นในวันพรุ่งนี้เนี่ยสำหรับคนที่เบสราคาน้ำมันนะลุ้นอยู่อย่างเดียวคือตัวเลขมันจะต้องมากกว่า1ล้านอีก
ค่ะ
ครับ
นะมันต้องมากกว่า1ล้านอีกเพราะว่าคุณคาด1ล้านไปแล้วคุณขึ้นมาแล้ว 4-5 เหรียญนะครับมันต้องมากกว่า1ล้านนะถ้ามันออกมา1ล้านก็ถือว่า in line
ครับ
ถูกไหมฮะแต่ถ้าต่ำกว่า1ล้านนี่แย่เดี๋ยวน้ำมันลงอีก
ค่ะ
โอ
นะครับมันก็เป็
อืม
้
นลักษณะการ bet นะครับแต่ว่าโดยรวมๆแล้วผมถือว่าปตท.สผ.น่าสนใจนะแนวรับก็164 164.50 บาทนะครับแนวต้านเนี่ยลุ้นขึ้นไปปิดแก็บเลยนะฮะ170 บาทครับ
โอ้ยนะฮะ
อืมค่ะ
โอ้1 ล้านนี่ถือว่าลดเยอะนะ
อือฮึ
เออนะอ้าว
ก็เยอะครับ
นะฮะ
นะฮะเพราะว่า 100,000 ก่อนหน้านี้มันเอาไม่อยู่ไง
ค่ะ อืม
ครับผมเล่นเป็นล้านเลยอ้าวนะฮะ
ค่ะ <laughs>
โอเคปตทสผนะครับเมื่อกี้ให้แนวรับแนวต้านไปเรียบร้อยแล้วเอาอีกตัวหนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะ
อีกตัวหนึ่งเป็น BBL นะครับเป็นกลุ่มธนาคารแล้วกันนะครับ
อืม
คือช่วงที่ผ่านมาเนี่ยกลุ่มธนาคารเนี่ยโอ้โหทุกคนนักวิเคราะห์ออกมาเขียนในเชิงบวกหมดถูกไหมเพราะว่าปรับขึ้นดอกเบี้ยตามแบงก์พาณิชย์
ค่ะ
อันนี้เร็วกว่าคาดถูกไหมคือตอนแรกในทุกคนคิดว่าแบงก์พาณิชย์บ้านเราจะขึ้นดอกเบี้ยคือปีหน้านู่น
ค่ะ โอ
นะครับ
้
เอาไปเอามาเนี่ยปรากฏว่าเปลี่ยนพลิกลิ้นนะครับ
ค่ะ
จากที่จะขึ้นปีหน้ามาขึ้นปีนี้อันนี้ถือว่าดีกว่าคาดแต่ปรากฏว่าราคาหุ้นเนี่ยไม่ตอบสนองเลย
อืม
นะครับเพราะว่ามาประกาศในช่วงผิด
อืม
timing
อืม
นะผิด timing ยังไงก็เป็นช่วงที่ตลาดหุ้นทั่วโลกมันลงพอดี นะครับแล้วมีข่าวเครดิตสวิสเข้ามากดดันอีกนะครับก็เลยผิด
อืม ครับ
timing ไปหน่อยนะครับแต่ตอนนี้นะครับผมถือว่าราคาหุ้นเนี่ยนะครับมันได้ price in ปัจจัยลบตรงนี้ไปเยอะพอสมควรแล้วแหละนะครับก็มองว่าการที่ราคาหุ้นมันลดลงมาแบบนี้เป็นโอกาสการซื้อถ้าเรายังเชื่อมั่นว่าปีหน้า GDP บ้านเรายังโต 3% 4% ปลายๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
3% ปลายๆหรือ 4% ยังไงมันก็ต้องมีแบงก์อยู่ในพอร์ต นะ GDP โตคุณไม่ลงทุนแบงก์แล้วคุณจะไปลงทุนอะไรถูกไหมฮะยังไงก็ต้องมีแบงก์นะครับอยู่ในพอร์ตอย่างน้อยๆสัก1หรือ2ตัวซึ่งวันนี้เราเลือกตัว
อืม
BBL มาให้ นะครับก็เป็นเจ้าแรกที่ประกาศปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยทั้งเงินกู้และเงินฝากนะครับ ก็แนวรับนะฮะก็
ครับ
เส้น75วันตรงนี้นะครับ134บาท50สตางค์นะครับหรือ134บาทเนี่ยเป็นโซนแนวรับของ
ค่ะ
BBL ในวันนี้นะครับส่วนแนวต้านก็ลุ้นๆแถว130 39ถึง140ครับ
กราบผมอ้าวนะครับสองตัวครับตัวใหญ่ๆทั้งคู่เลยนะฮะ
อืม ใช่ค่ะ
คือสู้ตลาดเลยแหละนะครับปตท.
<laughs>
สผ.กับ BBL นะครับ
ค่ะ
อ้าวพี่บนคำถามฮะเชิญฮะ
คำถามนักลงทุนถามมาอีกแล้วค่ะ TLI เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ไทยประกัน
อันนี้มากับไทยประกันเลยค่ะ
นะครับช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็น timing ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ TLI ใช่ไหมนะครับ
อืม ค่ะ
ใช่ครับ
เพราะว่าตัว US bond yield มันเริ่มปรับตัวลงถูกไหมฮะก่อนหน้านี้ตัว
ค่ะ
US bond yield เนี่ยมันขึ้นไปเกือบ 4% ตอนนี้มันลงมาเหลือ
ค่ะ
3.5 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย sentiment ที่เคยดันเขาอยู่ครับมันก็เริ่มร่อยหรอลงไปก็คือหมดไปนะครับ
ค่ะ
ราคาหุ้นก็จะลงมาสร้างฐานบริเวณสัก15บาท50 16บาทตรงนี้
อือฮึ
นะครับเป็นกรอบของเขาอยู่นะครับทีนี้จะเล่นอีกทีเมื่อไหร่ผมว่าใกล้ๆช่วง
ค่ะ
ที่จะมีการ rebalance ในเรื่องของ MSCI FTSE อะไรเงี้ยนะครับที่เขามีลุ้นที่จะเข้านะครับ
อืม
น่าจะมีการเก็งกำไรกันอีกรอบหนึ่งนะครับในช่วงปลายปีนะครับส่วน
ค่ะ
SET 50รอบนี้ไม่น่าจะทันนะเพราะว่าตามเกณฑ์แล้วเนี่ยนะครับตัว TLI จะต้องเข้าอย่างน้อยๆ6เดือน นะครับถึงจะเข้าตัว
อืม
SET 50ได้
ค่ะ
นะครับซึ่งเกณฑ์ fast track ของเขาได้ผ่านไปแล้วมันไม่พ้นนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ผมเชื่อว่าราคาหุ้นจะลงมาสร้างฐานอยู่บริเวณ15บาท50 16บาทครับ
อืม
อืม
นะครับนักลงทุนก็รอไปก่อนครับรอได้นะฮะตัวนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับโอ้เป็นหุ้นประกันที่สวิงจริงนะ
อ่า
คือเอาใครจองอยู่ที่16 บาทเนี่ย
อือหือ
คุณเห็นทั้งนรกทั้งสวรรค์น่ะนะฮะคุณเห็นหล่นลงไปแล้วคุณก็เห็นขึ้นอ่ะนะครับ
<laughs> ค่ะ
คืออย่างนี้เสริมให้อีกนิดนึงกลุ่มประกันนะปีนี้มันจะต่างจากปีที่แล้วนะปีที่แล้วในช่วงที่
ค่ะ อ่า
bond yield ขึ้นเยอะๆเนี่ยสังเกตไหมว่าหุ้นประกันขึ้นเยอะกว่านี้นะ
โอ้ขาขึ้นอย่างเดียวเลยครับ
ปีนี้ bond yield new high นะ 4% แต่หุ้นประกันไม่ได้ new high นะมันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมฮะ
ครับ
มันเกิดภาพที่เราเปิดประเทศถูกไหมฮะ
อืม
เราออกมาทำกิจกรรมต่างๆเยอะสะท้อนให้เห็นว่าความเสี่ยงของเรากำลังสูงขึ้นถูกไหมฮะ
ค่ะ
ถ้าความเสี่ยงสูงขึ้นหรือว่าคุณเกิดอุบัติเหตุบ่อยคุณไปเคลมประกันเพิ่มขึ้นเนี่ยบริษัทประกันเขามีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะคิดบน
อ๋อ
logic ง่ายๆประมาณอย่างเงี้ยนะครับ
อือฮึ
แล้วมันจะทำให้เห็นภาพว่ากลุ่มประกันจริงๆปีนี้ก็ไม่ได้เป็นกลุ่มที่ดูหรือว่าอะไรนะครับถ้าเราคิดบนพื้นฐานนะ
ค่ะ
ครับครับอ๋อโอเคอ่ะ
อ่า
เป็นหนึ่งมุมมองที่ดีครับเชิญต่อครับพี่มนต์ครับ
ค่ะ ขอเป็นตัวโซนิกค่ะโซนิกหุ้นเล็กค่ะเขาบอกว่ามันจะลงไปอีกไหมจะหยุดลงหรือยังคะ
โซนิกเนี่ยภาพก็ยังเป็นขาลงอยู่นะครับภาพยังเป็นขาลงอยู่แต่ถามว่าน่ากลัวไหมเนี่ย
ค่ะ
downside ผมว่าเริ่มจำกัดแล้วแหละนะครับ low เดิมก็บริเวณสัก3บาท10สตางค์เนี่ยผมว่าน่าจะเอาอยู่นะครับ
ค่ะ
ถ้าภาพของเขาไม่ทำ new low เนี่ย
ค่ะ
น่าสนใจนะน่าสนใจเพียงแต่ช่วงนี้มันยังไม่มี volume เท่านั้นเอง
อืมค่ะ
นะครับมันยังไม่มี volume เข้ามาหนุนเข้ามากระตุ้นนะครับก็อาจจะทำให้ภาพเป็นลักษณะของการ
ค่ะ
sideway ครับยังไม่จำเป็นครับที่จะเข้ามาเก็งกำไรตรงนี้ครับ
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะขอปิดท้ายสักตัวคือวิภาค่ะโรงพยาบาลค่ะวิภาวดีค่ะ
วิภานะครับปีนี้โรงพยาบาลผมเน้นแค่2ตัว
ค่ะ อ่ะ
BDMS กับ BH คือเน้นผู้ป่วยต่างชาตินะครับถ้าเป็นผู้ป่วยโรงพยาบาลที่เน้นผู้ป่วยในประเทศเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำนะครับแต่ถามว่าในเชิงของเทคนิคในสวยไหมสวย
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
นะครับสวยมากนะครับตอนนี้หุ้นลงเนี่ยเขาไม่ลงเลยนะ
ค่ะ
ครับวันที่หุ้นตกมาเนี่ยแทบไม่ตกสู้ขึ้นมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวต้าน2.90 บาทนะถ้าทะลุไปได้น่าสนใจเลยสำหรับตัวนี้นะครับ
ค่ะอ่า
คือในเชิงของเทคนิคเนี่ยเป็นเทรนขาขึ้นนะ
อืม
ค่ะอ่า
ครับแต่ในเชิงพื้นฐานเนี่ย อาจจะต้องลุ้นนิดหนึ่งในเรื่องของงบ Q3 ว่าจะยังชะลอตัวอยู่หรือเปล่าครับ
ค่ะอ่าเอาละค่ะ
ครับผมเอาละครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับพี่อาทิตย์ครับ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ